ฮัลโหลสวัสดีครับนี่พบกับผม เบียร์นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลด Minecraft PE นะฮะ แบบไม่เสียตังค์นะฮะ อันดับแรกนะฮะ ให้เราโหลดเจ้าโปรแกรมตัวนี้มานะฮะ ตัวเนี้ย ตัวที่เลื่อนอยู่นะ ให้เราโหลดมานะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนโหลด แอปนี้สามารถโหลดใน Play Store ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะสอน นี่ฮะพิมพ์ไปว่า VSH นี่ฮะเนี่ยมันก็จะขึ้นมาพิมพ์ใน VSH พอเราโหลดเสร็จแล้วก็เปิดมาตรงนี้ เปิดนะฮะ เปิด มันจะเข้ามาในนี้ ก็ ไม่ต้องพิมพ์เนี่ย ผมก็ไม่ต้องพิมพ์ มันก็ขึ้นมาให้เลยเนี่ย แล้วก็โหลดมา แล้วก็โหลด เนี่ย พอเราโหลดตรงนี้เสร็จแล้วป่ะฮะ ก่อนที่จะเราโหลดนะฮะ พอโหลดเสร็จนะฮะ มันจะให้เราเข้าการตั้งค่า ให้เราเข้าการตั้งค่านะ เดี๋ยวมันจะเข้าการตั้งค่าให้เราตลอดเลย
ถ้าเท้าไปดื่มน้ำอมฤตได้แล้วก็ แล้วเขาจะเป็นยังไงล่ะฮะ เขาก็จะเก่งขึ้นนะสิ โอ้ย
เดี๋ยวดูนะ เนี่ยมันเดี๋ยวมันจะเข้าโปรแกรมนี้มาให้เราหน้าจอนี้มาให้เรานะ แล้วเราเข้ามาเนี่ย มันจะขึ้นมาตรงนี้ ปกติมันจะ กดตรง มันจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วเราก็อ่านไปว่ามันรู้จักที่มา ก็เปิด แล้วก็เล่นได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ